เทศบาลเมืองลพบุรีเนรมิตสี่แยกไฟแดงเซ่งเฮงสี่แยกใจกลางเมืองลพบุรี ให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ด้วยการวาดลวดลายลงบนพื้นถนนแบบสตรีทอาร์ตเป็นการสานต่อแผนการ Big Cleaning ของเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อคืนเมืองลพบุรีที่สดใสสวยงามให้คนลพบุรีครับ ที่สี่แยกไฟแดงเซ่งเฮงสี่แยกใจกลางเมืองลพบุรี เจ้าหน้าที่งานรักษาความสงบเรียบร้อยเทศบาลเมืองลพบุรีพร้อมด้วยคณะครู นักเรียนที่มาจากชมรมศิลปศึกษา โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ร่วมกันลงสีตามแบบร่าง ที่ได้มีการร่างเป็นแบบไว้เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา โดยรูปแบบที่วาดไว้ในครั้งนี้เป็นการร่วมกันออกแบบโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ ศิลปศึกษา โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งเน้นสีสันสวยงาม แบบสตรีทอาร์ต โดยใช้สีที่คงทนและได้มาตรฐาน ทั้งนี้คาดว่าจะใช้เวลาในการดำเนินงานประมาณ 2-3 วัน ทั้งนี้ต้องขออภัยผู้ใช้รถใช้ถนนในบริเวณดังกล่าว โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้มีแนวคิดในการสร้างสี่แยกเซ่งเฮง สี่แยกใจกลางเมืองลพบุรีให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ด้วยการวาดลวดลายลงบนพื้นถนน รูปแบบสตรีทอาร์ต บนพื้นถนนที่สวยงาม หลังจากที่ได้เคยสร้างความประทับใจมาแล้ว ในการทาสีเส้นจราจรบริเวณด้านหน้า พระนารายณ์ราชนิเวศ และมีประชาชนมาถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมาก จนกลายเป็นแลนด์มาร์คที่มีประชาชนชื่นชอบ นอกจากนี้ทางเทศบาลเมืองลพบุรียังได้ดำเนินการทาสีตีเส้นจราจร เส้นขอบฟุตบาททางม้าลาย ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีใหม่ทั้งเมืองเช่น ถนนวิชาเยน ถนนสุรสงคราม ถนนหน้าศาลพระกาฬ ถนนราชดำเนิน ซึ่งเป็นหนึ่งใน แผนการ Big Cleaning เขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อคืนเมืองลพบุรีที่สดใสสวยงาม ให้คนลพบุรี ซึ่งก็สร้างความประทับใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ที่พบเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของเขตเมืองลพบุรี หลังจากที่ปฏิบัติการควบคุมประชากรลิงลพบุรีได้มีการจับลิงย้ายไปอยู่ณสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี และการเนรมิตสี่แยกไฟแดงเซ่งเฮงสี่แยกใจกลางเมือง ให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ด้วยสตรีทอาร์ตบนพื้นถนนในครั้งนี้ เป็นการสานต่อแผนการ Big Cleaning ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อคืนเมืองลพบุรีที่สดใสสวยงามให้คนลพบุรี และเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่สวยงามให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนจังหวัดลพบุรี ซึ่งเชื่อว่าหลังเสร็จจะมีความสวยงามกลายเป็นจุดที่ได้รับความสนใจอีกจุดหนึ่ง ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีและเศรษฐกิจของเมืองลพบุรีจะกลับมาดีเหมือนเดิม ความสุขของคนลพบุรีก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมเช่นกัน ส่วนในระยะต่อไปจะได้เชิญผู้ประกอบการค้าตามตึกอาคารพาณิชย์ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีมาประชุม เพื่อขอมติในการดำเนินการทาสีตึกอาคารพาณิชย์ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีใหม่ ให้มีความสดใสสวยงามต่อไป ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิติเล็กชัยและทีมข่าวสวัสดีครับ